ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยยังมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ ที่เมื่อวาน ตัวร่วงลงมาปิดลบไป 14 จุดนะคะ โดยชำระราคาในช่วง จุด คงค้างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ มองในส่วนของ ดูมีแรงกดดันในเรื่องของทิศทางที่อาจจะกลับมาอ่อนตัวลง แต่ว่าถ้าดูในส่วนของ เนี่ยก็ยังมอง โลกแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขค้าปลีก มีแรงหนุนเข้ามาช่วยจำกัดในส่วนของการอ่อนค่าของตลาดหุ้นในภูมิภาคอยู่บ้างจากในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ rebound กลับขึ้นมาเมื่อคืนนี้ นอกจากนี้เองเนี่ยก็มองว่าในเรื่องของ แรงเก็งกำไรเกี่ยวกับ ธนาคาร หรือว่า QE ออกมาในส่วนของการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 เดือนนี้ หลังจากที่ในส่วนของศาลสูงสุดของยุโรปเนี่ย ECB ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยก็ มีโอกาสที่จะออก QE ตามที่ตลาด เข้ามา คาดว่าทั้งตัวเลขในฝั่งผู้ผลิตแล้วก็ในฝั่งผู้บริโภคที่จะออกมาใน 2 วันนี้เนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับต่ำสำหรับตัวเลขเดือนธันวาคม ซึ่งก็ยังเปิดโอกาสให้ทางเฟดเนี่ยยังใช้นโยบาย ในเชิง น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ แล้วก็การพักตัวลงมาของดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยยัง ไม่น่าจะไปแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง แม้ว่าในส่วนของนักลงทุนสถาบันเองเนี่ยจะกลับมาขายสุทธิในตลาดหุ้นเมื่อวานนี้เป็นวันแรกในรอบ 6 วันทำการ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในปริมาณที่มากนัก ขายสุทธิไป 288 ล้านบาท ขณะที่ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเอง ลง มาที่ระดับ 37 ล้านบาท แต่ว่ายังคงต้องจับตาดูในส่วนของ นี้ ส่วนเบสิสเองที่เมื่อวานกับ ทางทฤษฎีแถวๆระดับ 5 จุด ลบ 5 จุด แล้วก็เป็นโอกาสที่ตัว มีจังหวะที่จะ rebound กลับขึ้น เปิด long S50 S15 โดยเข้าเปิดที่ ATO แล้วก็ลุ้นไปทำกำไรสั้นๆที่ระดับ 1,600 ถึง 1,009 จุด โดยตัดขาด ส่วน เหนือเส้น 50 ก็มองว่ามีโอกาส กำไรได้ต่อเนื่องในปี 58 จากยอดโอนที่จะมีเข้ามาในฝั่งคอนโดกว่า 6,000 ล้านบาท แล้วก็ยอดโอนบ้านกว่า 1.6 หมื่นล้านบาท ขณะที่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวร่วงลงเองก็เป็นการซื้อบ้านแล้วก็คอนโดยังคงเป็นบวกต่อทิศทางของธุรกิจอยู่ โดยในส่วนของผลตอบแทนเงินปันผลกว่า 4% ก็ยังเป็น ให้น่าจะมีการเข้าสะสมใน เป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 3.80 บาท แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 3.65 บาทลงมา ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ